สวัสดีค่ะ and welcome to Thai School of Easy English ภาษาอังกฤษคุณครูนัทค่ะ ค่ะ ก็มาเล่าถึงประสบการณ์นะคะ การฝึกฝนและพัฒนาภาษาอังกฤษของคุณครูนัทต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่คุณครูนัทเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมทำงานนะคะ ในบริษัท Maiwantara Limited บริษัทนี้นะคะก็คือเป็น joint venture กันนะคะ ก็คือทำงานกันระหว่างประเทศไทยนะคะ เป็นบริษัทที่โครงงานเป็นระหว่างประเทศไทยกับประเทศไอร์แลนด์นะคะ เป็นการโครงงานทางด้านการรับเหมาก่อสร้างเนาะ ก็คือคุณครูนัทเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ ก็คือคุณริชาร์ดนั่นเอง คุณริชาร์ดเนี่ยก็คือจะเป็นเป็นคนไอร์แลนด์นะคะ ก็คือจะได้โครงงานกัน แต่เนื่องด้วยภาษาอังกฤษของครูนัทเนี่ย อย่างที่บอกว่าณวันนั้นเนี่ยนะคะ ก็ยังเข้าขั้นห่วยอยู่นะ คำว่าห่วยถามว่าห่วยยังไงก็คือใหม่ๆเนี่ยค่ะ ฝรั่งเนี่ยพอเขาเห็นว่า เอ้ย มีคนแนะนำว่า เอ้ย เด็กคนนี้นะ มันเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนนะ เขาจะอยากคุยกับเรามากเลย เขาจะดีด้ามาคุยกับเรานะคะ เนื่องด้วยเราเป็นเด็กใหม่ แต่หลังจากที่เขารู้ว่าภาษาอังกฤษเราไม่ได้เรื่องปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ ความเป็นต่างชาติเขาไม่คุยกับเราอีกเลยนะ เขาจะแยกย้ายไปเลย นอกจากเขามีงานจริงๆนะคะ จะเดินมาหาเรา แต่ส่วนใหญ่เขาจะถามแบบเราธรรมดา เช่น how are you good morning how are you แล้วก็ goodbye มีแค่สามคำนะคะ คุณครูนัททำงานที่นั่นมาสามปี จะได้คุยกับคุณวิชาจริงๆ ก็คือแค่ปีสุดท้ายนะคะ ก็คือช่วงนั้นเนี่ยคุณครูนัทมีความรู้สึกว่าเห็นว่าตัวเองไม่ไหวแล้วล่ะสำหรับภาษาอังกฤษของตัวเองที่ใช่แหละฉันทำงานบริษัทอย่างนี้ก็จริงนะ เหมือนกับต้องโครงงานกับต่างชาติก็จริง แต่ว่าทำไมเขาไม่คุยกับเราอ่ะ เออ ความรู้สึกเราจะรู้สึกแบบแปลกๆเนาะ เหมือนกับว่าเฮ้ยมีโอกาสได้ทำงานแบบนี้แล้วทำไมไม่มีโอกาสได้ใช้อะไรเงี้ยนะคะ คุณครูนัทเองก็ณเวลานั้นนะคะ ก็มีคนแนะนำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งให้คุณครูนัทเล่นนะคะ มันก็จะเป็นโปรแกรม Skype นะคะ Skype S K Y P E dot com นะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยก็คือเราจะเลือกเพื่อนจากต่างชาติคุยได้ คุณครูนัทก็เลือกที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับฝรั่งนะคะ โดยการที่แบบต้องระบุว่าณวันนั้นนะคะ ที่คุณครูเลือกก็คือต้องเป็นเจ้าของภาษาเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องมาจากประเทศอังกฤษนะ คุณครูนัทก็ไฟล์นะ search หาคนที่มาจากประเทศอังกฤษเท่านั้นนะคะ England เท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะคุยด้วยภาษาอังกฤษ แต่ว่าพอวันนั้นเนี่ยในความเป็นจริงมันก็จะมีเพื่อนจากหลายๆประเทศที่เขามา add เราเป็นเพื่อนใช่ไหม แล้วเขาก็มาคุยกับเราด้วยภาษาอังกฤษนะคะ มาจากที่คุยกันนานๆมากจริงๆ ก็จะเป็นคนที่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่นะคะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านมาห้าหรือหกปีแล้ว เขาก็ยังเป็นเพื่อนกับคุณครูนัทอยู่นะคะ ก็คือคุณแรบบี้นะคะ แรบบี้แมนกูนี่คือมาจากประเทศอ่า South Africa หรือแอฟริกาใต้นะคะ ก็จะเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษแรกๆของคุณครูนัทเลย ก็จะคุยกับเขานะคะ ใช้วิธีการแชทนะคะ วิธีการแชทเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการอ่าพัฒนาทักษะทางด้าน การเขียนนะ ถามว่ามันเขียนยังไง มันเป็นการแชท ใช่แหละค่ะ ก็คือทุกวันนี้เนี่ยน้อยคนนะที่จะมีโอกาสได้เขียนจดหมายภาษาอังกฤษใช่ไหม เพราะว่าสมัยนี้เขาจะเป็นการส่งแชท อ่า เล่นแชทกัน หรือการแบบส่งอีเมลกันมากกว่าที่จะเขียนเป็นจดหมาย แล้วก็ส่งไปรษณียบัตร ส่งโปสการ์ดอะไรเงี้ย จะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เห็นละนะคะ เพราะฉะนั้น ณ วันนั้นคุณนัทจะใช้วิธีการแชทกัน แล้วก็คุยกัน แล้วก็พอหลังจากที่สนิทกันมากๆ ก็จะมีการ อ่า ทีนี้ได้เขียนจดหมายละเขียนจดหมายส่งของไปให้ อ่า เขาก็จะส่งของกลับมาให้คุณครูนัทบ้าง ก็จะดีใจที่จะแบบว่า เฮ้ย มีโปสการ์ดนะ มีของชำร่วยของขวัญมาจากทั่วโลกเลยทีนี้ ดีใจค่ะที่ได้มีเพื่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ คุณครูนัทคิดว่าแบบ อืม ถ้าภาษาอังกฤษของเรายังห่วยๆแบบนี้ จะทำยังไงให้มันแบบพัฒนามากขึ้นกว่านี้ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ไปเดินที่ร้านหนังสือนะคะ วันนั้นคิดว่าน่าจะไปเดินที่ร้าน ซี เอ็ด มั้งแล้วคุณครูนัทก็เจอหนังสืออยู่เล่มนึงนะคะ เป็นหนังสือของคุณครูเคสนะคะ เนตรปริยา อ่า ของคุณครูเคสเนี่ย เขาจะเป็นชื่อหนังสือที่เขียนว่าเรียนภาษาไทย อ่า ขอโทษ เรียนภาษาอังกฤษแต่ทำไมถึงพูดไม่ได้สักที อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณครูนัทจำชื่อหนังสือไม่ค่อยได้นะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังเก็บหนังสือของท่านไว้อยู่ แต่พอดีว่าตอนนี้คุณครูนัทไม่ได้มีหนังสือตรงนั้นอยู่ใกล้ๆตัวเนาะ ก็เลยไม่ได้เอาออกมาให้ อ่า ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็เลยหลังจากที่ อ่า ศึกษานะคะ วิธีการฝึกภาษาของคุณครูเคส แล้วก็มีความเห็นว่า เออ ท่านเป็นคนที่เก่งอะ คิดได้ยังไงว่าแบบ เออ เฮ้ย การเรียนภาษามันต้องเรียนแบบนี้ต่างหากนะ มันต้องเรียนแบบการแบบเป็นธรรมชาติแบบนี้ต่างหาก คุณครูนัทก็ยังไม่เชื่อนะ ตอนที่อ่านก็ยังไม่เชื่อ แต่ก็เห็นคล้อยตามกับที่เขาบอก ก็เลยมีความรู้สึกว่า อืม ลองดูแล้วกันนะ ลองดู เพราะณวันนั้นเนี่ย ตอนที่คุณครูนัทตัดสินใจว่าจะลอง นั่นเป็นเพราะว่าบริษัทที่คุณครูนัททำงานอยู่อะค่ะ เขาปิดกิจการ ใครจะคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดี บริษัทก็ปิดกิจการเนาะ เออ เขาก็ปิดกิจการ แต่ก่อนที่เขาจะปิดกิจการช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแบบเคลียร์หนี้สินของบริษัทอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะทำให้ อ่า เรามีโอกาสที่จะไปหางานใช่ไหม เราก็จะมีโอกาสแบบลองไปสมัครงานหรืออะไรเงี้ย ณ วันนั้นคุณครูนัทคิดว่าคุณครูนัทอยากสมัครเรียนต่อนะคะ อยากเรียนต่อปริญญาโท ก็เลย อืม ถ้าอยากฝึกภาษาด้วยทำยังไง อ่ะ แน่นอนแล้วบอกแล้วว่าเป็นเด็กชอบสมัครทุนนะคะ คือได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ก็สมัครไปก่อนใช่ปะ ก็คุณครูนัทก็จะไปสมัครทุนตัวหนึ่งนะคะ เป็นทุนของ Erasmus Mundus ชื่อทุนแปลกๆ แต่เป็นทุนของสหภาพยุโรปค่ะนะคะ ก็คือลองสมัครทุนตัวนี้ดูนะ คุณครูนัทสมัครไปในสาขา เอ่อ สายวิชาของวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็คือเป็นวิศวกรรมแผ่นดินไหวนะ แล้วณวันนั้นเนี่ยตัวเองก็คิดอยู่ในใจลึกๆว่า เฮ้ย ถ้าฉันได้ทุน ถ้าฉันได้ทุน ยังไม่ได้ แต่ถ้าฉันได้ทุนนะ ก็คือคิดว่า เอ้ย ถ้าฉันได้ทุน ฉันจะทำยังไงดี ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย แย่ละสิ ก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะ แต่ณวันนั้นไม่รู้จะพัฒนายังไง หลังจากที่ได้หนังสือดีๆของคุณครูเคสมาเนี่ย คุณครูนัทก็อ่าน พออ่านปุ๊บ เฮ้ย ลองทำตามดูดีกว่า แล้วพอหลังจากที่ลองทำตามดูนะคะ เริ่มฝึกใหม่ตั้งแต่ท่อง เอ บี ซี เลยนะ คุณครูนัทเริ่มฝึกใหม่ตั้งแต่ท่อง เอ บี ซี แล้วก็พอ เอ บี ซี ใช่ไหมคะ แล้วก็ฝึกฟัง ฟังแล้วก็พูดตาม พูดตาม พูดตามทีวี พูดตามหนัง พูดตามอะไรเงี้ย การดูก็ดูให้หลากหลาย ฟังให้หลากหลายมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะ คุณครูนัทก็ใช้วิธีการทั้งฟัง ทั้งดู แล้วก็ไปเรียนพิเศษด้วยค่ะ ตอนนั้นก็ไปเรียนพิเศษด้วย ก็ไป take course เรียนอยู่ที่ อ่า เรียนอยู่ สาม ที่นะคะ จริงๆแล้ว สี่ นะคะ สี่ ที่ ก็จะมีที่ British American เรียนได้คอร์สเดียวค่ะ ณ วันนั้น เพราะว่ามีความรู้สึกไม่ค่อยตอบโจทย์อะไรคุณครูนัทเท่าไหร่ จริงๆถามว่าดีไหม ก็ดีนะ แต่สำหรับเด็กที่อ่อนภาษามากๆอย่างคุณครูนัทเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันไม่เหมาะนะคะ ก็แล้วก็ อ่า อีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นที่ British Council พอกันกับ British American เลย แต่มีความรู้สึกว่า เออ เราเรียนแล้วเราเข้าใจมากกว่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ต้องขอบอกก่อนว่าอยู่ที่คนนะคะ บางคนชอบแบบนี้มากกว่าก็ ก็ไป <laughs> นะคะ เพราะว่า อ่า ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหม คุณครูนัทถนัดตรงนี้มากกว่าก็เลือกเรียนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเรียนที่ Baptist นะคะ Baptist ก็คือตรง อ่า สี่แยกพญาไทนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น อ่า ศูนย์สอนภาษานะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในเมื่อเราอ่านหนังสือของคุณครูเคสแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจ เราอยากลองเรียน คุณครูนัทก็เลยไปเลยค่ะ ไปสมัครเหมือนกันนะคะ เรียนสี่ที่เลยนะวันนั้น